เนี่ยก็กวนตีนร้านนี้ก็เปิดร้านเหล้าที่ราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ เปิดหมดแล้วฮะ ขายเหล้ากันปกติฮะ แล้วหันไปดูกรุงเทพมึงอยู่กันยังไงปิด ขอนแก่นปิด ในเมืองสารคามปิดแต่ราชภัฏร้อยเอ็ดเปิดคำถามผู้การร้อยเอ็ดท่านทำอะไรครับ นี่หลักฐานนะฮะพวกท่านไม่โดนตรวจสอบไม่ถูกดำเนินคดีไม่โดนย้าย ท่านผู้ว่าไม่โดนตำหนิเป็นเรื่องนะครับ หลักฐานไม่ชัดถีบหน้าผมเลย Facebook ที่มันไลฟ์ตอนตี 2 กว่าเปิดเกินเวลาขายแอลกอฮอล์ เดี๋ยวดูรถ20มีป้อมอยู่กันหรือเปล่าหรือนอน กูมั่นใจว่าแม่งน่าจะนอน จุดบริการประชาชนนะฮะ เดี๋ยวเอาให้หนักสภ.เสลภูมิใครเป็นผู้กำกับไม่ย้ายถูกถีบแน่ ใครเป็นนายอำเภอท่านมีปัญหาแน่ครับท่านผู้ว่าท่านต้องดำเนินการนะครับ โอ้ ผมช็อก เลย มึงขายเหล้าขายเบียร์กันได้ไงวะ เอาให้ดูถ่ายเป็นหลักฐานป้องกันตัวเอง จุดบริการประชาชนตู้ยามเกาะแก้วสถานีตำรวจภูธรเสลภูมิ นะฮะ เอามาดูกัน เจ้าหน้าที่ นอนเวร ขออนุญาตฮะผมเป็นอดีตที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการปปช.พวกท่านเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นอาสาสมัคร
เจ้าหน้าที่นะครับ
ผมถ่ายคลิปไว้ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะฮะ ร้านเหล้าเปิดทุกร้านขายแอลกอฮอล์ทุกร้านพวกคุณมานอนเล่นได้ยังไงอ่ะ ผมแจ้งผู้กำกับบ้านและแจ้งผู้การรุ่งโรจน์ไปแล้วท่านจะลุกขึ้นไปจับหรือท่านจะนอนอยู่ในป้อม ท่านเนี่ยตรงนี้ก็ขายเหล้านั่งขายกัน ละเมิดคำสั่งผู้ว่า
อย่างนี้นะเดี๋ยวคุยกับ
แล้วแต่ท่านนอนไปเลยผมไม่ว่า แต่เนี่ยร้านเหล้าขายกันเต็มปล่อยให้เด็กนักศึกษา กินเหล้า
ท่านมาบ่อยอยู่ผมไม่รู้ นะเดี๋ยวท่านคุยกับผู้กำกับก่อนนะ
พี่บาสผมไม่คุยพี่บาสหรือเปล่าพี่บาสผมจะตำหนิให้แล้วผมฟ้องผู้การรุ่งโรจน์ไปแล้ว
บา ไหนผู้กำกับ
ผู้กำกับบาสหรือเปล่าเสลภูมิอ่ะ ใช่ไหม เอางี้ไม่เป็นไรท่านผมแจ้งท่านมีร้าน
ท่านมาบ่อยอยู่
ผมมาบ่อยเลยทำไมอ่ะผม
เนี่ยผู้กำกับคนนี้แหละครับ
แล้วแต่ฮะ ไม่ผมถามผมแจ้งท่านท่านไม่ไปก็ได้เรื่องของท่าน
ไปผมไปเตือนแล้วตอนนี้จะให้ท่านไปคุยกับผู้กำกับเอา
ไม่แล้วแต่ท่าน ผมจะคุยทำไมท่านเป็นเจ้าหน้าที่นี่คือป้อมของท่านนะครับ
ท่านก็รู้จักกับ
ไม่เดี๋ยวผมไม่รู้จักใคร
รู้จักผมเคยเห็นท่านมาหา
หาใคร
ยายเออยู่
จะเอ๋แล้วไงผมผิดตรงไหน
ไม่ผิดแต่ท่านรู้จักเขาอยู่
รู้จักแล้วยังไงผมงงไม่ผมว่า
ไม่รู้
เดี๋ยวนะท่านตั้งสติก่อน ตรงนี้คือป้อมท่านใช่ไหมผมมาแจ้งว่าเนี่ยเขาเปิดร้านเหล้าจนถึงตี 2จำหน่ายแอลกอฮอล์ซึ่งในคลิปนี้ก็มีให้เห็นผมก็แจ้งเขา 191 แล้ว
เดี๋ยวผมจะตรวจสอบให้ว่าเขาเปิดยังเปิดอยู่ไหมหรือว่าเขาทำอะไรกัน
ก็แล้วแต่พวกท่านผมมาแจ้งแต่ผมมาแจ้งท่านท่านจะนอนอยู่ก็ได้เรื่องของท่าน
เดี๋ยวผมไปตรวจให้ โอเค ผมเพิ่งนอนออกตรวจพื้นที่เพิ่งกลับมา
เพิ่งกลับมาท่านไม่เห็นเหรอครับว่าร้านเหล้าเปิดอยู่
วันนี้ผมจับยาไป200 กว่าเม็ดนะ
ไม่ผมไม่เกี่ยวเรื่องจับยาท่านผมเรียนด้วยความเคารพผมไม่ได้เกี่ยวเรื่องจับยาท่านแต่ตอนนี้
เดี๋ยวตัวนี้ผมก็จะดูเดี๋ยวผมจะคุยกับนายก่อนนะครับตอนนี้ผมไม่รู้
เชิญ เรื่องของท่านผมแจ้งท่านก่อน
โอเครับทราบครับตรงนี้
เรื่องของท่านไม่เป็นไร
รับทราบครับ
ครับ
รับทราบ
แค่นั้นเอง ครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปดูให้
แล้วแต่ท่านดูไม่ดูไม่เป็นไรผมไม่ก้าวล่วง
โอเค อย่าว่าผมนอนรับจิตนะครับผมไม่ได้นอนผมก็ดูอยู่ตอนนี้ นะ
อันนี้แล้วแต่ท่านแต่ผมมาแจ้งท่านเดี๋ยว
อย่าพูดเกินไปว่าผมนอนไม่ทำอะไรนะถูกต้องด้วย
ท่านแป๊บหนึ่ง
นะ
เมื่อกี้ ท่านนอนกันอยู่ข้างในถูกต้องไหมครับ
ผมเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้
เดี๋ยวแต่ผมเห็นท่านเข้าไปตอนไหนผมไม่ทราบถูกต้องไหมครับ
นะ เมื่อกี้ผมโทรไปแล้วเบอร์ที่ท่านแจ้งไป191นะครับปิดเครื่อง
ผมไม่ได้ปิดเครื่องผมไลฟ์สดอยู่
นะ ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมโอเคนะอันนี้ถูกต้องนะถ้าทำไม่ดีมีผลต่อท่านเองนะ
ใช่ฮะ ถูกต้องครับ เข้าใจฮะ
โอเค
ผมไม่ได้ก้าวล่วงอะไรท่านเลย
กลับมาเชิญหน้ามาเชิญหน้ามา
อาจจะยินดีฮะยินดี
โอเคเดี๋ยวผมจะไปดูให้
เอาแล้วแต่ท่านไม่ท่านดูไม่ดูไม่เป็นไรเพราะผมมีหน้าที่แจ้ง
ตรงไหนเปิด โอเค
ผมเห็นเรื่องที่ผิดกฎหมายผมก็แจ้งท่านท่านจะดำเนินการไม่ดำเนินการผมไม่ก้าวล่วงเพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ของท่าน
โอเค
นึกออกไหมแค่นั้นเองแต่ถ้าท่านมองว่าผมทำให้ท่านเสียหายเชิญท่านจะแจ้งความดำเนินคดี
โอเค ครับ ผม
เชิญผมไม่ได้มีอะไร
ตัวนี้ถ้ามันเสียหายเดี๋ยวมันไปเองมันแหละ
ก็แล้วแต่ท่านผมไม่ได้ว่าอะไรจะเสียหายไม่เสียหายผมไม่ได้แคร์ไม่เกี่ยวผมทำอะไรผมรับผิดชอบ
โอเคครับ โอเค
แต่สิ่งที่ท่านทำอันนั้นท่านก็รับผิดชอบ
ผมทำอะไร
เอาแต่สิ่งที่ท่านทำหน้าที่ท่านก็รับผิดชอบเวลาท่านทำผมว่าท่านทำอะไรหรือยัง
ยังผมไม่ได้ทำอะไร
ก็ใช่ไงฮะ ครับ
แต่ท่านว่าผมทำอะไร
ก็ผมยังไม่ได้พูดว่าท่านทำอะไรเลย
นั่นแหละไม่ทำอะไรก็ไม่ทำอะไรนั่นแหละ
อ่ะฮะก็แค่นั้นเองหน้าที่ท่านท่านก็ทำหน้าที่ผมผมก็ทำ
โอเคครับ
แค่นั้นเอง
โอเค
ฮะ แหมเข้าใจกันยากจริงๆ เพราะมันเป็นเรื่องปกติฮะที่แบบว่า ยังเปิดให้บริการกันอยู่แบบนี้สิ่งที่มันสอให้เห็นนี่ก็ต้องร้
โอเคเดี๋ยวผมมาดูให้
องนะครับ ไม่ ผมไม่ฟังท่านทำไม่ทำผมไม่เกี่ยว ไม่ท่านถ่ายรูปผมไม่ได้
ฮะ
ท่านถ่ายทะเบียนรถผมไม่ได้ไม่มีสิทธิ์
ทำไมอ่ะ
ถ่ายทะเบียนรถผมนะฮะผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ผมก็ไม่ถ่ายไม่ถูกไม่ส่งไปไหน
ท่านไม่ท่านถ่ายรูปทะเบียนรถผม
ไหนผิดละ
ท่านพอท่านไม่มีสิทธิ์ท่านถ่ายเพื่ออะไรผมทำอะไรผิด
เอาผมถ่ายไว้ท่านมาแกล้งผมไหมผมได้รู้ว่ารถคันนี้มาแกล้งผม
ไม่ท่านไม่มีสิทธิ์ถ่ายทะเบียนรถผมท่านเอาแล้วแต่ท่านทำอะไรท่านผมร้องเรียนท่านดำเนินการแน่นอนแต่ท่านไม่มีสิทธิ์ถ่ายทะเบียนรถผมถ่ายเพื่อ
ได้ครับแกล้ง ได้รู้ว่าท่าน
เดี๋ยวถ่ายเพื่อ
ขับรถนี้มาแกล้งผมเพื่อไปดูตรงนี้ไง
ไม่เกี่ยวไม่มีผมโทรเข้า191ตามหลัก191บันทึกเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้ว
เขาโทรเขาแจ้งผมแล้วผมโทรไปแล้วท่านปิด
แต่เดี๋ยวท่านไม่มีสิทธิ์มาถ่ายทะเบียนรถผมผมไม่ทำอะไรผิด
ผิดไหมครับ
ผมทำอะไรผิด
ก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วท่านถ่ายทะเบียนผมทำไม
ช่วยรู้ว่าท่านขับรถคันนี้มา
ไม่เดี๋ยวท่านถ่ายทะเบียนผมทำไมตอบท่านจะเอาไปทำอะไร
เอาไว้เป็นหลักฐานในเวลา
หลักฐานอะไร
ท่านได้มาแกล้งผม
ปกติคนไปแจ้งความในโรงพักทุกคนท่านลงไปถ่ายทะเบียนในไหมเดี๋ยว
เขาต้องเขียนไม่ได้เขียนบัตรเขาเขียนเอกสารไว้ทั้งหมดเลย
เวลาคนเดินเข้าไปแจ้ง
ขอดูบัตรท่านนี้ท่านว่าท่านเป็นเลขา
ได้ผมก็ขอดูบัตรท่านหน่อย ได้เหมือนกัน ท่านไปเอาบัตรท่านมา ท่านต้องแสดงตัวกับประชาชน
เมาหรือเปล่าเนี่ยเมาหรือเปล่าท่าน
ท่านเมาหรือเปล่าผมไม่ทราบท่านมาว่าผมเมาได้ยังไง
นะ นะ ท่านเมาหรือเปล่า
ผมเมาได้ยังไง
นะ
ฮะ
ท่านเมาหรือเปล่า
ผมไม่ได้เมา ผมจะเมาเรื่องอะไร ผมออกมาจากงานผู้ใหญ่แค่นี้เอง
มาที่ไหน
บ้านรองปุ๋ยทำไมเหรอครับ ทำไมเหรอครับ
รู้จัก
ก็รู้จักก็เรื่องของท่านผมไปคุยธุระเรื่องที่ดินกับท่านมา
ทำไม คุยด้วยละ
แล้วผมก็กลับบ้านแล้วผมผิดตรงไหนแล้วผมก็มาเจอสภาพแบบนี้ท่านยังมาถ่ายทะเบียนรถผมอีก
เอาถ่ายท่านมาแจ้งไงผมจะรู้ว่าคันนี้เป็นอะไรผิดด้วยเหรอผมถ่ายผิดด้วยเหรอ
ท่านครับ มันไม่สมควรหนึ่งผมถามท่านถ้าคนมาแจ้งความในโรงพักทุกคนท่านเดินไปถ่ายทะเบียนรถเขาไหม
ผมเก็บไว้หมดข้อมูล
ไม่ในโรงพักท่านไปถ่ายไหม
ถ่ายมีกล้องผมถ่ายเอง
เอาแล้วแต่ท่านเลยเอาที่ท่านสบายใจเดี๋ยวผมมาทำท่านท่านอยากทำอะไรทำเอาเต็มที่เลย นะฮะ <laughs> เอาละฮะตำรวจเป็นแบบนี้นะครับไม่พอใจ นะครับว่าถูกอัดเรื่องนี้มาถ่ายทะเบียนรถนะฮะบันทึกเป็นหลักฐานมีคนดูเยอะ หน้าตาก็ชัดเจนคำถามถ่ายทำไมผมก็ถ่ายคือเอาง่ายๆผมว่าแม่ง เพี้ยนนะ